เนื่องมาจากได้ปรากฏข่าวทางสิ่งพิมพ์ในพม่าเมื่อเร็วๆ นี้ ว่าได้บรรลุข้อตกลงระหว่างชนกลุ่มน้อยกับรัฐบาลพม่า ว่าทางพม่าเห็นด้วยกับการปกครองแบบสาธารณรัฐดังกล่าว ดังนั้นเองในวันนี้ทางประธานพรรครัฐมอญใหม่ โดย Nai Tormon ได้มาอธิบายถึงสถานการณ์ ณ ปัจจุบัน ระหว่างมอญกับรัฐบาลพม่าให้พี่น้องชาวมอญในประเทศไทยได้รับทราบถึงสถานการณ์ดังกล่าว
បំឡចត់នំនេះក៏បាន បំឡលេចេតនានំនេះបាន មុសលេបមាបេមុនតែក៏មុនតើ ខ្ញុំក៏អត់អា ខ្ញុំក៏តមុនមួក៏ ហើយបងឯងចេតនាងួនណណា បាន តលេពួយ ដឹងពួយ តយពួយណ បំឡពួយក៏គេ បំឡពួយក៏តនតៅ បំហកោឡាញក៏ អេងួនណឆប់ជាងក៏ បំឡពួយក៏ក្វាច់ មែងដេកហតាកេតហា អេណេញ៉ាត់ទុកោនេះក៏ប្លុកដណក អេក៏សវត្តសំនិបានណក៏តបក៏ ក៏តសកតសកាយាសំកម្លាំងណា
ចានអាមេរិកានក៏មកកាន់ក៏មក ញ៉ាំតាក់ចាព្រីប្លង់ក៏មក អ៊ីលមៀងក៏ទីញពុយតាក់ចា ព្រីនឹងវាងពុយតាក់ Cha la go pui lai pui pui rop no pui amon no po pui top như con pui le no mo pai cái bên lang go tak cha la tak cha go quê la khác này đi pui ta ra khung muốn đời muốn tham chi công so muốn pui phon pui tơ vu nhà bộ pui pi so tham con cái như tao như cái clom muốn đi xem mà ya mà pui pong cả mẹ ya pui pa ro cả mẹ pui pa vu này bên liên quan này nhà pui tak cha cái giờ là tak cha đây quẹt lòi pui bấm pui kết được với pui chặt แล้วปูตายเป็นโน่หมดเลยไอ้เป็นคนยังกล้องก็ได้ดี เจอเนี่ยปูแลลากนี่เลยที่กับมนปูลิเซโน่ตอนนี้คือชอบโง่ไอ้ไก่เรผมโน่ปูเปรี้ยงแล้วลุนปูผมโน่ดินี่ตอนเป็นละหยาดไอ้ก็ตอนโน่ปูชอบก็ได้ดิเป็นละก็ตองตัวก็รอไอ้ปู บนโน่ตัวดิปูก็เนี่ย อาจารย์โน่พี่บนโน่เยอะเลยที่เราดิไอ้นี่ตอนตอนนั้นก็สอบไป ไปนี่ปีคลิปนี้เลยไอ้ก็มาปุยก็ตอนนั้นปุยเคยสอบเลยปุยชอบแบบนอนนู้นไอ้ผมก็ละโตมีกาลาบนกลาบ่มีโตกลาเลย ไอ้กันนี่ต้องมานบ่เลยปุยไอ้บนกลาเขาต้องเลย
จะสรุปเป็นภาษาไทยหน่อยไหม
คือ
คือถ้าสรุปกันง่ายๆ คือเวลาเนี้ยทางพรรคมอญใหม่เนี่ย เขามีการเจรจากับพม่า แต่เขาไม่ได้เจรจาด้วยตัวต่อตัว ไม่ใช่การตัดสินใจของพรรคใดพรรคหนึ่ง มันเจรจาเป็นกลุ่มที่ฟังเนี่ยนะ ถึงบอกว่าถ้าเราจะถามว่าแล้วแนวทางจะไปยังไง ตอนนี้พรรคก็ยังตอบไม่ได้ แต่ถามว่าพรรคไปสวามิภักดิ์กับพม่าหรือเปล่าก็เปล่า ก็เพียงแต่หยุดการเจรจา ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องเมื่อไหร่ก็ต้องมีการยิงกันต้องมีการสู้กันนี่คือสรุปกันแบบ
ห้าม
ในเนี่ยเปิด เลยพิมพ์เลยพิมพ์สารวินนะ เลยไปร่าง เลยไปร่างก็นายฮองซ่าเนี่ยใต้เลยไปร่าง นี่ห้ามมาตักชาก็เมียก็ เรียกอะไรบรรลุเป้าหมาย เนี่ยมาแล้วอะไร
หลอก
ต่อยโมนต่อยเรียงต่อยก็ละละอะไร นายอะไร เนี่ยม่านก็ได้ดาวไม่ด่า
ไอ้ก็ตอมนานเราตรงนั้น ไอ้นี่เดี๋ยวเราผมนอกเลยชักตอมนานนู่นยานก็เริ่มบะคงปูงูไอ้ยังก็คงตกตกดีเดี๋ยวเราผมไป Federal United States Federal Union ได้ปองคงเจ็ด Federal American ไอ้ก็เดซ่านี่ก็นี่อุตุนี่โอ้ย ไอ้เดิน Federal ก็ตอมากูก็ลอนปรีจอดมีจอดมองงูจอดเกอ แล้วมันเดินก็บอก เอ้ยจะยังcái to cũng có nhau bùi hao này bị cái to hàm mê để tới tua vu Federal để hàm để quên vu Federal sao hàm mu để tới tua ya sa a cái như Federal cái để hàm để cái để tới tua hàm cơ cha cái cho cái lọt để tắc chai ngom nè cái tắc này mà cái tắc này sao cái này cái mu មូហងក៏ចាយនេះតនដេញហ្វេតរេមូហាំកើតែទប់ចតបើគេតាក់ចាណាពូតាក់ណាមូបើគេតាក់ចាតែទប់ចតទេតទីទៅឡាខោតញីហំកោតែឡាបកោចតពូទីដេញហ្វេតរេតមកគូនកោគូញីញីណែមុនមុនឧបធុណែរេរេឧបធុកឈៀងឈៀងឧបធុបើក៏មិនមងញីញីសសាកើដេញវនបអេញងគេតមកញពូតាក់ចាពូហាំនោះតពងគុំពួយលេហ្វេតរេដេញហ្វេតរេបងគុំជីជីញងគេមក Federal Union ทำเป็นลุยหมอเองยังโมเอปุยอาเป็นงโง่เองโง่คนปวดการ
ไอ้ที่ความหมายที่พูดวันนี้นะคนไทยจะได้รู้ซึ่งไอ้การเจรจาไอ้เป็นรัฐของเราเนี่ยพวกนี้ต้องการจะให้เป็นรัฐของเราแต่เวลาที่เรามอบอาวุธ เราสงบศึกเวลานี้กำลังสงบศึกอยู่ไอ้เจรจาเรื่องการเมืองมันยังไม่พูดกับเรา ในหงสาเพิ่งจะเข้าไปเจรจาขอให้พูดเรื่องการเมือง นี่ให้เข้าใจเมื่อก่อนนี่มันไม่ให้เราพูดเรื่องการเมืองอะไรไม่ให้พูดมันให้เรามอบอาวุธอย่างเดียวของมัน
ก็พูดเดินโต้เต็มโต
ในความหมายมันแต่ทางนี้ไม่ยอม เมื่อเรายอมมอบอาวุธมันต้องการเวลานี้มันให้เรามอบอาวุธอย่างเดียว ในประเทศพม่านี่มันจะทำเป็นรัฐทหารของมันคนเดียวรัฐอื่นๆไม่มีปืนไม่มีอะไรต้องอยู่ใต้บังคับของมันทีนี้ทางภาคมอญหรือกะเหรี่ยงคนชุมกลุ่มน้อยทุกคนจะต้องการรัฐของเรากับเราเราปกครอง เราต้องมีทหารเราต้องมีตำรวจของเราเก็บภาษีของเราแต่เวลานี้มันยังก็ไม่ยอมมันก็ยังไม่ยอมเจรจากับพรรคทั้งหลาย
แต่ที่รู้มาคือมันเริ่มเปิดกว้างขึ้นใช่ไหม
มันเริ่มเปิดกว้างไอ้พัทเรมูเนี่ยหมายความว่าบ้านใครใครปก
เดินโต้ ยังก็ตักจ้าเดินโต้ก็
มันจะรับมือและพัทเรมูหมายความว่า ชาติของใครใครปกครองแต่สมัยโปเจ้าองซานกำลังซังซูจีเนี่ย มันจะทำเป็นรัฐ ประเทศชาติใครใครก็ปกครองชาติเราเราปกครองชาติเขาปกครองแต่มันเพิ่งจะเจรจารับว่าในองศาไปงวดนี้จะเจรจาเรื่องนี้
แต่มันก็ได้เห็นลงข่าวมาว่า ประสบความสำเร็จ
นี่
เป้าประสบพอมีประสบความสำเร็จที่ได้เจรจาเกี่ยวกับเรื่อง
เจรจาการเมือง
การเมือง
ตักจ้าโน่
แต่
แต่
เดิน
ก็
ยังไง
โต้ แต่ตาคนจะลงมากินเลย
แล้วแต่ Nai Tormon ได้พูดมันจะพูดยังไงก็แล้วแต่ไอ้รัฐของเราไม่ได้ แล้วรัฐของเราเราไม่ได้อิสระวันไหนเราไม่ยอมไม่มอบอาวุธให้มัน มีวันแต่เมื่อมอญเราเจรจากันไม่ได้จริงๆก็มีปัญหาจะต้องยิงกัน
ก็ต้นมัว อีกอย่าง
ให้เข้าใจไหม
มัวปลอนไอ้นั่นน่ะไอ้พรรคของเราเนี่ยรวมกันติดหรือยัง พรรคการเมืองพรรคการเมืองในโน้นที่ทั้งพรรคมอญใหม่ทั้งพรรค
ไอ้เนี่ย
โน โดได้นึกพวกคนก็มอนนึมัวพวกลงแรงนึมัวไอ้จะเลยใจแต่ประโกมเลยใจแต่ประโกมเลยแต่เราเนาะโกมห้ามเลย รัวโกมก็โกมรัวโกมนี่นึงหมอ ไอ้ก็โดได้เดี๋ยวโกมต่อมัวนะบู ใช่แค่รัวพก เลยใจแต่ประโกมโกมก็กระปุยก็กลอดามระปุยชอบสมิงก็ได้นั่นนี่จะปุยชื่อดม
กระดับ
เดินเดินกล่าวกูเลยเนี่ยกูชื่อก็นายงวยเต้นนายจะนูมอนนายเต้เอานายเต้ลุยนมัวชื่อมันได้ชอบมันได้ ไอ้จะปก เขาอดกูเสียฮะมอนบุเลยเขาอดกูโกมนะบูใส่กระจามก็ใส่เด็กตอนนะบูเงยนี่โกมนี่ก็มองก็เอ็มก็นู
ยังไม่รวมอีก รวมแต่ยังไม่
ก็ล้าน
ยังเพราะอะไรวะถ้าเกิด ประโกมกับเวอร์เนอะปอกลุยไม้เนี่ยนะเลือกตั้งเนี่ย ทีนี้มอมก็จะแตกอะ
อืม
รุยไม้นะ
ก็ไม้โอนบ่
ก็มาโอ้ยมาเจอเลยใจจะประโกม
รุยไม้นะมอนว่าฮากาเอ้ยนะรุยไม้นะฮากาเอาละ
จ่ายเนี้ยจ่ายเนี้ยเนาะ
ล่าเปิดก็ปกระเดิงปกระเกรับปกระตกมวยก็อะไร ว่า
ปกปุยก็เนาะตัวจะกรับเนาะก็ปุยลูบู บาตักจับเรียนกว่าปรีปรองจีบอปุยลูบูปุยลูมาบูโรโดรุยเกระไอ้ปุยพันเริ่มก็สุด มูลานี่ปกเรียนกว่าเด็กลมัวเนาะใช่ก็
คือเขาบอกว่าถ้า
ตักจับเรียนกว่าปรีปรองปุยลูบัวบูปุยลูบลูบู
เขาไม่เข้าไปเลือกตั้งหรอก พรรคมอญใหม่จะไม่มีการเข้าไปเลือกตั้ง
โรเกระรุยเกตปุยเริ่ม
ถ้าตราบใดยังไม่
แต่ปุยรุยไม้วายปุยบลูบูตักจับเรียนกว่าตอนปุย
ยังคุยกันไม่รู้เรื่องก็พรรคมอญใหม่จะมีการเลือกตั้งไอ้พวกข้างในเลือกตั้งก็เลือกไป
เก๊กกับบัวปุยบลูบู
แต่ถ้าเป็นหนึ่งเดียวพอตกมัวเนาะพอรุยเรือปกมอนตมอยมงตะครับเรือเตะพอเตะ คือยังไงประสานกันนะ
แต่
รุยไม้รุยกว้านพวกก็ห้ามกันรุยกว้านพวกเก๋อเลย
แก ง ละปุยจะพันโซ่
ประสานก็ชักมือ
พวกเตะพวกก็
กับพะเลาะอยู่ก็
ถ้าลายยังก็
ชักมือชักมือ
เปลี่ยนกันเนื้อมาละตัวไง
ทีนี้ความหมายในที่คุณบุญสองถามเนี่ยนะไอ้พรรคมอญใหม่กับคนมอญเนี่ยสามัคคีกันหรือยังหมายความอย่างนั้นใช่ไหมแต่ว่า
พรรคกับพรรค
ตักกำเนิด
พรรคการเมืองไม่พรรค
โอเคนึกว่าด้วย
พรรคการเมืองของมอญเราที่คุณบุญสองถามจะได้รู้ว่าพรรคมอญที่พรรคมอญเราทุกพรรคเวลานี้ร่วมกันได้หรือยัง
ที่ถามเนี่ยพรรคการเมือง
Nai Tormon ก็ตอบยัง
มันมีบ้าง
แต่เราก็เข้าใจกันอยู่แล้วต่างพรรคมันอยู่ข้างในมีสองพรรค เบตมนตะวอแระมอ
ลงแรกมัว
โรม
บอกคนก็มัวมัว
มอน มันสองแต่ผู้ใหญ่เข้ากันได้รู้นะแต่ผู้น้อยก็บางคนยังไม่ได้เข้าร่วม นี่พูดตรงๆ แต่ว่าทางพรรคมอญ เราเขาจะทำยังไงเขาข้างในให้เขาทำแต่พรรคมอญไม่เข้าร่วมเลือกผู้แทนด้วยแล้ว
ตกลงนะพูด
บอกมองพูดรู้พูด
ตักแต่ไปรู้ว่าที่เบอร์พูดเลยพูด
พูดเมื่อในการ
เราได้โลแบบร่างรัฐธรรมนูญเดิมแต่ตะกี้เราจะ
รัฐ
อาแต่มันเดบเลยได้พูดเลยโน่พูด
ขอปูนเราต่อบู เร็วเร็ว
แต่นี่ ให้เข้าใจพรรคมอญใหม่เนี่ยเขาจะเจรจากันยังไงก็แล้วแต่แต่เพราะว่าพรรคมอญเนี่ยไม่ยอม เมื่อไม่ได้รัฐของมอญเนี่ยคนมอญจะไอ้พรรคมอญใหม่นี่จะไม่ยอมวางอาวุธเลือกผู้แทนเลยพรรคมอญใหม่
คือ ที่ฟังมันคือถ้าตราบใดรัฐธรรมนูญยังเป็นอยู่อย่างนี้
เขาเหล่านั้น ยังเป็นอยู่
ถ้ารัฐธรรมนูญไม่แก้ไข
ไม่แก้ไข
ไม่แก้ไขแล้วไปเลยได้พูด
พรรคมอญใหม่จะไม่มีการเข้าไปนั่น
ไม่เข้า
ก็คือก็มีการเจรจาหยุดยิงกันอย่างเงี้ยแต่ก็พร้อมที่จะสู้ตราบใดถ้ามีการนั่นก็พร้อมที่จะสู้กัน
ตบปุยมันที่ก็ยังต้องไปเหรอ
ก็ได้ไงนะนายชักชงนี่ก็
ชักหอเลยหมูอเมริกันเลยได้ปุยอ่านในก็ตบงปุยเชื่อไปได้ซีชักมาได้เลย
ทำไมที่ยังเริ่มมอตอบก็
มูนี่ใจเลยก็ใกล้ลายนี้เลย
จะเลยอนาจะเกิดกลางคนก็เจ้า
ไกลอ่ะใช่ก็ไปเลยซอยไกลก็ปุยปุยใจเลยแหนมแต่ปุยกินอามระแต่ไกลอ่ะปุยอาอยู่นานพาอยู่นานนี่เลยตักจ่าไอ้ก็เลยญาติปุยที่ ไปได้ไงเลยบัดเริ่มมันนี่ก็เริ่มปุยเลยจานนู่นตีก้ามนปุยละมนได้ซีมนได้ตีหอก็กูมันก็ตอมัวnhững cáiจาน
เนี่ยนะยะได้ก่อหาบ่
ได้อ่ะเจตนาเลยบัดต่อเลยนี่ก็ดี
แต่ลืมหน่อย
เดี๋ยวกว่าบู
เดี๋ยวก่อนแต่ลืม
เดี๋ยวกว่าใช้แค่เนี่ยลายหรอดเนี่ยเตะปัวเตะเนี่ยเราเรอเตะชอบเตะชอบโน่มูจับแล้วคุยเตะชอบเดี๋ยวอาบริมกัวละเดี๋ยวอาซ้อนจุน้ำเดี๋ยวละเดี๋ยวตากระสอนเดี๋ยวต่อเดี๋ยวออดเดี๋ยวยะ จ่าเดี๋ยวพอเดี๋ยวยะโกพอเดี๋ยวบูจับกาปูพอปูปูปูจักจานเพอดิไอ้เจ้ามูเดี๋ยวชอบ
ได้พอจะ ได้พอจะมาเลย
ต่อยก็สอนมาเวอร์บูเดี๋ยวตักใจตอนละก็เลยจนมาไปก็ปุยจานโน่
อันเนี้ย การได้กว่าที่อันน่ะ
ตั้งมัวเกกละ
เนี่ย
ตั้งมัวป่วยอาจเกต
ปุยอาเกะปุยตักจานข้อเดี๋ยวกว่านี่ธรรมดาปุยจานโน่
ข้อ อะไรเร็วกว่าตั้งบาเลย ธรรมดายงก็เกิดป่วยเกตเนาะ
นัวอาเกะปุยอาโน่
เนี่ยอ่ะค่าได้ก่อ ค่าได้ก่อ
แต่ก็นี่ปุยเกตนู่นได้เฟดเลยปังพงปุยกับปุยเกะเลย
เนี่ยนายแล้วนะหนึ่งเราเดินเรา economic เราเศรษฐกิจ เราสังคมเนี่ยปองเดินคนเมืองไม่ต้องมีตอนนี้เราคนนานเมืองมาละอันนายต่อเล่เนี่ยต่ออย่างนี้กันได้ก่อ
Ba muốn bút đi xem cho nửa mà lại bút quay xe lo bút kết lo muốn đây muốn
นี่ผิว หย่อ หย่อเบอร์ลังมนเซมันต่อมนเดินง่ายๆต่อมนเก็บมน ว่าอนายต่อ มีเบียร์ห้ามอะไรก็มันก็ตักจากกับมนเปิดได้ไงก็เดินนอกต่อดีอนายมันก็ตักจามต่อ
Mòn họ có nó đời mòn vui những cái cơ mòn họ những cái nhì có kia chặt có tông tua có đó đi những cái chan mòn nên sinh mòn đây mòn cam mòn đây nghe cam thìผมก็เกียชักอาจารย์ตัวที่ปุยป้าละวีดิ คู่ปุยเดินปุยถึงเขาว่าปุยจะจับผมก็มองอกมูก็คิด democracy คิดคงเลยในโน่ผมคิดแล้วที่แต่แกก็ยิงจูซึ่งพวกเคมันยิงจูมั้งเคยยิงจูเคยยิงป้ามาจอดหน่อยดิ มองปุยเลยตองตัวผมตัวอาจารย์ก็ยีนี่เนี่ยลอยพันเริ่มนี่ปุยมาปุยด่าจับแล้วเนี่ยลอยพันเริ่มนี่ที่ด่าจับโน่บอกตอนประกาศก็ปุยด่าจับมันยังไงตอบผมก็มีแค่ตายโอ้บ่าวว่าชินก็เปลี่ยนเดินปุยคงปุยนี่ยังไงชานก็เลยต้องตัวผมก็เกชักก็นี้เกชักตัวอาจารย์ก็โจ้ไอ้บิกาผมก็แต่ก็ไม่ได้จับเราตอนกาวปลก เกิดว่าจะโลเกิดตัวกูเคทมูยังเกิดบูแต่จ้าไอ้บิกาตายโอ้ผมก็
ไอ้บางคนความตัวเก่ามนเหมือนกัน
อ้วก็ในนั้นอ้วนะ ทำไมเยอะแต่ป้างเดิงมาผมเนาะเยอะ democracy มัวโทนีตามัวเลยฉันโลเดิงทำไมเอาเวยงเดิงทำไมก็ยงก็บ้าซอกอากาศหลังป้องกุมตัวปะปัวปะเปียก็ละก็มาเดิงทำไมก็บอก นอกก็เจตนาก็หนาต่อยทำไม ป้างเรื่องทำไมเดิงหมนเดิงหลังกลางก็กล้อมน้ำดอกมัวล่อบ่มัวเยอะเมียเลี้ยงก็เดิงหมดก็เดิงข้าวหลังเล็กป้ายงก็ปัวเปียกาละก็เดิงเมียในบ่อสอนรู้ในนั้นอูปองกอง
คุณพิสารนี่ก็ฟังมาหลายเรื่อง
ได้ตอนนี้
ลุงคิดเห็นยังไงกับไอ้
เกินบ้ามาเกิดอ่านนอกเกิด
การต่อสู้ของชนชาติมอญครับมันมีมานานยาวนาน ก็ เราเป็นคนมอญในเมืองไทยก็รู้สึกเห็นอกเห็นใจกับ คนมอญที่อยู่ในแผ่นดินมอญเพราะฉะนั้นเขาจะทำอะไร เราก็ต้อง ให้การสนับสนุนเขาเป็นธรรมดาของมนุษย์ ถ้าพม่า จะให้ มอญได้รับเอกราชหรือให้ มีการ ปกครองตนเองเราก็ยินดีแต่ก็ แล้วแต่ทางพรรคมอญใหม่ซึ่งเป็นผู้เจรจา กับรัฐบาลพม่าจะว่าอย่างไรในอนาคต